สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ วันนี้แคตตี้มาในลุคใหม่นะคะ เป็นลุคผมสี เอ่อ สีอะไรดีอะสีแบบ ไม่รู้ว่าเรียกว่าสีอะไรนะคะ เป็นแบบสามมิติ ก็จะมีเหมือนแบบหลายๆสีอยู่ในอยู่ในผมแล้วก็อมเทาๆนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบผมดำหรือว่าผมสีนี้มากกว่า แล้วก็วันนี้ก็คือพอแคตตี้ผมทองเนี่ยแคตตี้ก็ต้องเปลี่ยนการแต่งหน้านิดนึง คิ้วเนี่ยจะดำแบบแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะต้องเป็นน้ำตาลและแคตตี้ก็จะใช้อุปกรณ์ทาคิ้วเนี่ยตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าจะใช้อายแชโดว์ของ Naked One นะคะ สี สีที่มันเป็นสีน้ำตาลอะมาทาทับคิ้วเข้าไปเพื่อให้มันออกแบบสีอ่อนลง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลลงนะคะ แล้วก็ เออก็จะ shading อะไรอย่างงี้ได้มากขึ้น แล้วก็ปรับพวกสีทาแก้มเนี่ยให้มันอมส้มมากกว่าชมพู เพราะว่ามันจะดูเข้ากับสีผมมากกว่า แล้ววันนี้อยากจะมารีวิวการทา บี บี หน้าแบบแบบนึงเก๋มาก ซึ่งวันนี้แคตตี้ลองแล้วแคตตี้ว่ามัน work นะคะ เพราะแคตตี้ดูจากคลิปของพี่นุ่น คือเขาอะใช้ของ Baby Kiss เนี่ยแหละ เขาจะทาสีเขียวอะลงไปก่อนทั่วหน้าเลย เอ้ยไม่ใช่สีเขียวพูดผิด สีเบจนะคะ ลงไปก่อนทั่วหน้าเลย พอทั่วหน้าสีเบจเสร็จนะคะ เขาจะใช้สีม่วงตรงนี้นะคะ จะใช้สีม่วงทาแค่ส่วนที่เราต้องการไฮไลท์คือหน้าผาก จมูก เอ่อ คาง แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้แคตตี้ลองทาเพื่อนๆคิดว่าไง คือมันจะแบบไม่ดูไฮไลท์โดดอะ มันจะดูหน้าเหมือนมีมิติขึ้นในส่วนนี้ ซึ่งวันนี้แคตตี้ลองทำสูตรที่พี่นุ่นรีวิวดู แล้วแคตตี้แบบชอบมากอะ คิดว่ามัน work นะคะ ใช้ตัวนี้ก่อนนะ แล้วตัวเนี้ย ใช้เป็นไฮไลท์ แล้วก็อ๋อลงแป้งฝุ่นทับ อือหือ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมารีวิว ไอ้นี่ด้วย แต่ว่าไม่ได้หยิบมา มันอยู่ในรถ คือว่าพอทำ คือสีผมแคตตี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเอ่อผมแคตตี้เนี่ยพอทำสีค่อนข้างที่จะเสียมาก เพราะว่าปกติก็เสียอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไอ้พวกสีอย่างเงี้ย อย่างที่รู้กันมันจะอยู่ได้ไม่นาน พวกที่เคลือบเทาเคลือบเขียวเนี่ย จะอยู่ได้ประมาณเดือนนึงมันก็จะหลุดหลุดหลุดออก แล้วกลายเป็นสีแบบทองส้มๆ ซึ่งเป็นสีที่แคตตี้แบบไม่ชอบมากๆเลย ไอ้สีทองส้มเนี่ย แคตตี้ก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามันจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยอยู่แบบไอ้สีเทาเนี่ยอยู่ได้นานที่สุด เพราะว่าถ้าเวลาต้องไปเคลือบใหม่เนี่ย เหมือนทำผมมันก็ต้องเสียเพิ่ม เพราะว่า มันจะเสียเพิ่มกว่านี้มันก็จะยิ่งแย่อะไรอย่างงี้นะ แคตตี้ก็เลยลองไปเดินไอ้ เจ แอนด์ บี Shop อะค่ะ ที่แคตตี้เคยรีวิวว่าไปซื้อที่มนผมที่นั่นจะเป็นแบบ เอ่อใหญ่ๆแหละตรงถนนเพชรบุรีที่เขาจะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับทำผม แล้วก็จะขายในราคาที่ถูกกว่าซื้อที่อื่น เพราะเหมือนเป็นที่ขายส่งอะไรเงี้ยค่ะ พวกซาลอนอะไรก็จะไปซื้อของที่นั่น แคตตี้ก็ไปซื้อไอ้นี่มาเป็นของ Schwarzkopf มันจะชื่อว่ารุ่น Color Freeze นะคะ ก็เหมือนแบบ Freeze ให้ Color มันอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็คือทั้งยาสระผม ครีมนวด แล้วก็เป็นมาสก์เลยไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ซึ่งแคตตี้คิดว่าเออใช้กันไว้เพื่อจะให้สีมันสีเทาเนี่ยมันหลุดให้ช้าที่สุด เพื่อเป็นการยืดอายุในการที่เราต้องไปเคลือบ เดี๋ยวผมมันจะเสียอีกเนาะ ดูค่อนข้างยุ่งยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเวลาขึ้นโคนอะไรก็ต้องไป ย้อมอีก แล้วซึ่งผมแบบเสียอยู่แล้วก็ต้องแบบบำรุงเยอะเลย แล้วก็ซื้อไอ้ไอ้นี่มาเพิ่มเป็นเหมือนที่ทาปลายผมของ เอ่ออาวียอง เหมือนทาแล้วเหมือนไอ้ผมที่แตกเนี่ยมันจะดีขึ้น เดี๋ยวไว้ถ้าเอ่อ เอาแพ็กเกจมาจากรถอะไรเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องอาหารเสริมที่คนถามกันบ่อยมากนะคะ แคทตี้ก็จะมีทาน Royal Jelly นะคะ แล้วก็ เอ่ออีกอันนึงเกี่ยวกับอะไรผึ้งๆสักอย่าง แต่ไม่ใช่ Royal Jelly เป็นเม็ดดำๆ แล้วก็อันนึงคือวิตามินซี ซึ่งวิตามินซีแคทตี้จะเลือกทานที่เม็ดละประมาณห้าร้อย ห้าร้อยอะทานเช้าหนึ่งเม็ด เย็นหนึ่งเม็ด แล้วก็อีกอันนึงเป็นเอ่อเกี่ยวกับอาหารผิวของ Baby Kiss นะคะกำลังทำอยู่ ซึ่งเอ่อใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่แคทตี้เพิ่งลองทานไปหนึ่งแผงนะ ยังไม่ยังไม่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ ไว้เดี๋ยวไอ้นี่มารีวิวเอ่อพร้อมกันหมดเลย อือหือ วันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้ว จะมาบอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าที่จะทำเอ่อพาเพื่อนๆทำวิธีการทดสอบ เขาเรียกอะไรสารต้องห้ามในเครื่องสำอาง เพราะว่าได้อุปกรณ์มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดทดสอบกรดเรทิโนอิก นะคะ เป็นมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เลย อุบลราชธานี อันนี้เขาสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็นี่เป็นชุดทดสอบสารไฮโดรควิโนน นะคะ อีกอันนึง อันนี้ เป็นชุดทดสอบสารประหลอด แต่ว่าเวลาทำเนี่ยมันต้องมีเวลาแบบทิ้งไว้ สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วก็ต้องใส่ถุงมือทำ มันจะมาเป็นแบบถาดจานสีอะไรอย่างนี้เลย เดี๋ยวแคตตี้ขอถ่ายเป็นคลิปที่แบบ เอ่อ แคตตี้ทำอย่างเดียวแล้วถ่ายอย่างนี้เลยดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันไม่รู้จะถ่ายยังไง มันต้องวางต้องจับ มันต้องเหมือนเป็นกล้องเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไว้จะมาเอ่อทำให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอไปอ่านวิธีใช้ก่อน เพราะว่าเนี่ยมันมีทั้งหลอดทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะเดี๋ยวแคตตี้จะ test เอ่อมันช่องนึงมันรู้สึกมัน test ได้ สิบหก อัน ก็จะใส่ทุกครีมทุกอย่างที่แคตตี้ใช้ แล้วก็มาลองพาเพื่อนๆ test ดู เผื่อว่าใครๆที่อยากจะ test เครื่องสำอาง หรือว่าพวกสกินแคร์ที่ตัวเองใช้อยู่ว่ามีสารต้องห้ามไหม ก็สามารถสั่งพวกชุดตรวจอย่างเงี้ยจากอินเทอร์เน็ต เอ่อ จากกรมเนี่ย กรมศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมาลองทำเองได้นะคะ แต่แต่แคตตี้จะพาทำไปก่อน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าวิธีที่เขานิยมกันทางอินเทอร์เน็ตที่เขาพูดถึงเนี่ยคือการใช้ผงซักฟอกที่เอาครีมแล้วมาใส่ผงซักฟอกแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม ซึ่งวิธีนี้ไม่สามารถตรวจสอบไม่สามารถทดสอบได้เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าไอ้พวก สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของเอ่อ อะไรนะที่ให้ที่เกี่ยวกับเอ่อที่สามารถรักษาฝ้ากระได้ แล้วก็ที่เกี่ยวกับพวก whitening อ่ะ มันจะยังเปลี่ยนทำให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลได้นะคะ เพราะเป็นสารที่มีส่วนผสมเข้มข้น ฉะนั้นไอ้การทดสอบโดยผงซักฟอกเนี่ยจะไม่สามารถตรวจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ ที่ ที่ไอ้ อ๋อ arbutin พวกสาร alpha arbutin อะไรเงี้ยที่เป็นพวกเอ่อ active ที่ให้ความขาวเนี่ย ถ้าตรวจในไอเนี่ย โดยการผงซักฟอกมันก็ยังจะเจอนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ยังไม่เอ่อไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าแบบเนี้ยมันจะ เอ่อค่อนข้างมาตรฐานกว่า เดี๋ยวคาตี้จะพาตรวจในเอ่อคลิปหน้า หรือไม่ก็เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปแล้วมาตัดกับคลิปนี้เลย เดี๋ยวดูก่อนว่าทำยังไง เพราะว่าตัดต่อไม่เป็น ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สีลิปสติกอันนี้นะคะเอ่อผสมสามอย่างด้วยกัน แต่ว่าไม่หยิบมาเดี๋ยวไว้มาบอกคลิปหน้า บ๊ายบาย